Foot is on the gas, my whole crew a health risk. I want mine in cash, want it all, I'm selfish. Never gave a fuck, I'm bad, I cannot help this. Caught up in my ways, counting days till I'm fucking out this. Whoa, roll up 20 deep, little homie, bout to snap like whoa. Put 100 down and put us on the map like whoa. Y'all ain't even know the place I had to go. In my soul, lost a part of me, but I won't lose control.
สวัสดีครับผมมาวินทางระบุริตามคุณนะครับขอต้องลาเข้าสู่ช่อง Life of luxury ชีวิตติดหรูนะครับและวันนี้ โอ้ ใกล้ๆผม ไม่ต้องผมแนะนำเลยครับต่างทั้งประเทศนะครับโอ้เป็น super vintage collector กับ supercar investor นะครับ
สวัสดีครับคุณมาวินสวัสดีครับ
ใช่ครับคุณเบจ้านะครับผมจะไม่ต้องพูดแล้วทุกคนก็รู้นะครับ
เดี๋ยววันนี้คุณมาวินจะมาส่องรถวินเทจของผมนะครับเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนนะครับแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ครับ ใช่ครับ ยินดีครับยินดีครับ
มาแล้วเนี่ยเขายังโสดเดี๋ยวผมพาเขาไปดูบ้านที่แบบคนที่เขามีลูกแล้วเขาจะได้ทำใจไงเวลามีลูกบ้านจะรกๆหน่อยนะครับอ่ะงั้นเชิญคุณมาวิน
ได้ครับ ใช่ครับ
เข้าบ้านเลยครับผม
ครับเป็นเกียรติมากนะครับเดี๋ยวพอเราจะดูทางบ้านมูลค่ามากกว่า200 ล้านปีนะครับเดี๋ยวตามพ่อเราไปหน่อยนะครับ
โอ้ โหไม่ถึงครับไม่ถึง เชิญครับเชิญครับ
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าที่เห็นตรงนี้เนี่ย เหมือนไม่รกแต่จริงๆเราซ่อนความรก
โอ้
ของบ้านเอาไว้
เมื่อกี้ผมเพิ่งอินข้างในโอ้ก็เห็นทางบ้านโอ้คลาสสิกมากนะครับ
ดูเหมือนเรียบร้อยแต่
โอ้
เราก็มีที่ซุกของไม่เรียบร้อยนะครับเพราะว่ามีลูก เวลามีลูกเนี่ยมันจะโซนมากแล้วมันจะมีของเยอะ
ยืนทางที่ครับใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูแล้วกันพามาดูทีละโซนทีละโซนนะครับ
ครับ โอ้บ้านสวยขนาดนี้ ตั้งประมาณกี่ปีแล้วครับ
เกือบ10 ปีแล้ว
ยังดูใหม่มากนะครับโอ้
ก็ถ้าไม่มีลูกจะใหม่กว่านี้ ลูกเนี่ยดีนะไม่เอาปากกาไปเขียนตามกำแพงเนี่ยนะครับบ้านเพื่อนผมนี่เขียนเต็มกำแพงไปหมดแล้ว
ก็สนุกนะครับ
ใช่ครับก็จะสังเกตว่า
โอ้
จะเป็นของเล่นเขามาวางแซมๆเต็มไปหมดนะครับจริงๆอันนี้ของเล่นพ่ออันนี้ของเล่นพ่อใช่ปกติขี่มอเตอร์ไซค์ไหมครับ
อันนี้ก็เป็นของเล่นเหรอ โอ้ก็บางขางครับ
บางครั้งนะ
โอ้เท่มาก
ใช่คันนี้เป็นแบบว่า
ครับ
custom มีคันเดียว
limited มากครับ
ใช่แล้วก็ประกวดได้ที่หนึ่ง
ว้าว
เป็นแบบว่ายังไม่เคยวิ่งบนถนนนะ
โอ
ออกจากโรงงานแล้วก็
้
custom แล้วก็เอาไปประกวดแล้วก็ได้ที่หนึ่งแล้วเราก็ไปซื้อเข้ามายังป้ายแดงอยู่เลย
ยังไปได้อยู่อ๋อ
ป้ายแดงป้ายแดงใช่ครับ
ครั้งหน้าเราจะต้องมีโอกาสเห็นคุณเบจ้าขับคำนี้นะครับ
ไม่กล้าขับนะครับปวดหลังชิบหายเลยเคยลองแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวแอบพามาดูบ้านของคนมีลูกดีกว่า
ครับ
อันนี้อาจจะเขาเรียกว่าคนที่มีบ้านที่แบบว่า ชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อยพอมีลูกเนี่ยก็ต้องทำใจนะครับต้องแนะนำให้จัดโซนรกก็เป็นโซนรกของเขาไปเลยเขาจะมีพื้นที่ส่วนตัวอ่ะนี่ครับพอพ้นม่านนี้มาจะเกิดความรกขึ้นมาทันทีนะครับพร้อมจะดูความรกของบ้านผมแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ครับตรงนี้ลูกผมเรียกมันว่า safe zone
อืม ครับ อืม โอ้
safe zone ครับ
อ่า
ทุกอย่างของเขานะครับอยู่ในนี้
อ่า
ใช่คือแบบดูดิ เวลาเราซื้อ เครื่องซักผ้าซื้ออะไรเขาเอากล่องมาตัด
โอ้
ทำเป็นบ้านมีหมอนด้วยนะมีหมอน เนี่ยครับก็ตลกดีครับรกชิบหาย
โอ้โห
นี่ครับตู้ซื้อมาให้มันดีๆมันก็เอาสติกเกอร์มาแปะจนเละเทะไปหมดนะครับก็เป็นสิ่งที่
ของเล่นเยอะมากนะครับ
คนมีลูกต้องทำใจ ต้องยอมสละให้เขานะถ้าไม่มีห้องนี้เขาก็จะไปติดทั่วบ้านจนสุดท้ายก็เละไปหมด
อืม
เกิดทันไหมครับคุณมาวินเกิดทันไหมครับซูเปอร์ฮีโร่
แค่กระโดดเลยครับ อ่า กระโดดก็ได้ครับโอ้กรีโด
<laughs> มาสไรเดอร์
โอ้ พระคริสต์
การมีลูกทำให้เราต้องไปตามเขาเรียกว่าแฟชั่นของตัวการ์ตูน
อ่า อ่า
รกไปหมดเลยอ่ะนะครับรกแบบไม่รู้จะรกยังไงแล้วโซนนี้นะครับนี่แหละครับ
ส่วนใหญ่ของเขาชอบนั่ง
ตรงนี้ครับชอบนอนอยู่ตรงนี้ครับ
ฝั่งไหน ตอน นอนตรงนี้
ใช่นอนอยู่ตรงนี้ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเด็กจะชอบพื้นนิ่มๆนิ่มๆ
อืมใช่ครับ
ดูโซนรกของลูกไปแล้วนี่ครับปฏิกรรมเขาเรียกประติมากรรมของพวกเขานี่อันนี้
โอ้
อันนี้
คอลเลคชันเต็มเลย
เทปนี้เป็นเทปคนอวดลูกก็แล้วกันนี่มีอันนี้ครับลูกผมเนี่ยชอบปั้นคือชอบเล่นปิกาจูโปเกมอนคุณมาวินรู้จักโปเกมอนไหม
อืม โปเกมอน
นี่คือซื้อมานะ
โอ
นี่คือซื้อ้มาใช่ไหมแล้วเขาก็ปั้นเองนี่
ใช่ครับ
ลูกผมปั้นเอง
ครับ อ่า
นี่ same like this
โอ
นี่่เขาจะปั้นตามหนังสือ
ทำน่ารักจังนะครับโอ
นี้่เพราะว่าครั้งหนึ่งตอนที่ผมเด็กๆ
ครับ
เขาถามว่าผมมาหาเงินยังไงตอนเด็กๆผมปั้นพวกเนี้ยแล้วก็เอาไปขายที่โรงเรียน เขาก็เลยฝึกเพื่อจะหาตังค์เนี่ยครับ ปั้นแม่งเต็มไปหมดเลยนะครับเป็นร้อยๆตัว นี่ครับ นี่
อ่า
เราก็ปั้นไปกับมันด้วย นะครับอ่ะพาคุณมาวินไปดูที่อื่นต่อดีกว่า
โอเคครับโอ
นะครับ
้
นี่
เท่จังนะครับ
<laughs> นี่ อยากจะไปดู รถกันหรือยังครับ
ผลเร็วนะครับอันนี้เป็นคายเมะของที่นี่เร็วนะครับโอ้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู ลมล้อเร็วนะครับ
<laughs> อ่ะใครชอบรถคลาสสิกรถเก่าอ่ะตามมาครับตามมา
ว้าวคุณรถเต็มหมดแล้วนะครับ รถวินเทจเยอะมากนะครับ
ครับ
ว้าว
เก่ากว่านี้ไม่มีแล้ว
ว้าวรถคันนี้
อันนี้เป็นFord Mustang นะครับปี 1969 แล้วก็ custom มาเป็น
อืม Shelby GT 500 ครับ
1967 ใช่ครับ
ผมก็ชอบมาเต็นมากๆนะครับ
เห็นบอกว่ารถคันแรกของคุณมาวินก็เป็น Mustang
ใช่ครับแต่ว่าคันนี้คลาสสิกกว่าเยอะโอ้ ผมก็ไม่เคยเห็นว่ามีคันคลาสสิกขนาดนี้วินเทจขนาดนี้อยู่ที่เมืองไทยนะครับโอ้
มีเก่ากว่านี้อีกอยู่ตรงนั้นครับตรงนั้นครับ
อ่า
ตัวนั้นครับตัวนั้นเป็นเหมือนเป็น first แบบ edition ของ Mustang เลยตัวแรก
ใช่ครับ อืม
คือ Mustang เกิดกำเนิดขึ้นมาบนโลกเนี่ยด้วยโฉมนี้
อืม อ่า
เลย นะครับ
ของปี64
ใช่ครับปี 64
อ๋อ 64 64 65ตอนนั้นมีแต่ convertible อืมใช่ครับ
ใช่ครับอยู่ในหนังเรื่องนี้กับกัปตันมาเวลขับในหนังเรื่องนั้นในปี
อยู่ในน้ำ อ่า อ่า
1964
ใช่ครับล้อคลาสสิกขนาดนี้วินเทจขนาดนี้หาได้ยังไงครับ
เราตอนที่เราซื้อมาเนี่ยมันเป็นซาก
ครับ อืม
หาแบบมีแต่โครงเหล็ก
อ่า
มีแต่โครงเหล็กเลยไม่มีเครื่อง
อืม
ไม่มีสีสั่งอะไรมาจาก อเมริกา
อเมริกาอืม
ใช่ครับ
อ่าอุ้ย
เป็นไงฮะ
ว้าว
แม่คุณมาวินนี่ขี้ตกใจจริงๆ <laughs> ชอบรถญี่ปุ่นไหมครับ
อ่า อ่า อ่าชอบมากครับโอ
อันนี้เฉินหลงเฉินหลง
้ ใช่ครับโอ้รถ GDM นะครับ
เฉินหลง
JDM อ๋อ
นี่ คันนี้เป็นรถที่คุณพ่อผมซื้อให้คันเดียว
อ่า
คันเดียวคันแรกและคันเดียวเลยทั้งชีวิต
ใช่ครับ
ใช้มาตั้งแต่ตอนเรีย
อืม
นแบบมัธยม
มัธยม
ใช่ครับ
อืม
นานมาก
สร้างในประเทศญี่ปุ่นภายในประเทศนะครับ
ครับ
ใช่ครับมันไม่ได้เป็นที่ว่า export ครับนะครับอ่า
คือแปลกนะถ้าเกิดวันนี้คุยเรื่องลงทุนนะ
อืม ครับ
สมัยก่อนเนี่ยล้านกว่าบาท ปัจจุบันเนี่ยก็ล้านกว่าบาท
ว้าวโอ
ผ่านเวลามา20กว่าปี
้ 20 กว่าปียังแข่งกันนี้
รา คาเท่าเดิม
อืม
ใช่ครับ
ทำหน่อยว่าคอมเพรสซ่ารถคันไหนเป็นชอบที่สุดแล้วนะครับหลังจากสิ่งที่ทำไมชอบมากนะครับ
ชอบที่สุดนะน่าจะ
อือฮึ
ชอบคันนี้
อ่า
เพราะว่า หาอะไรทุกอย่างเนี่ยสั่งใหม่หมดเลย
ใช่ครับ
คุณมาวินดูดิมันจะ
โอ้ยังดูใหม่มากใหม่มากครับ
ใหม่ไหม ใหม่หมดเลย
ใหม่มากครับ
ใช่อันนี้คือทำเองกับมือเลยนะครับ 3 ปี
อืม
3 ปีเดี๋ยวผมขับออกมาให้ดูไหม
โอ้ยินดีมากครับโอ้
เดี๋ยวผมขับออกมาให้ดูไปเอากุญแจก่อน
ครับ เดี๋ยวตอนนี้คุณเบจ้าจะคำรถคันนี้มาเร็วนะครับลูกนี้เป็นคำราชาด้วยนะครับ โอ้
อ่า
เป็นภายใน original ของ
ใช
ประเทศอเมริกานะครับน่าเห็นยังเป็นฝั่งซ้ายนะครับ
่ คือเหมือนวันแรกเลยที่ออกจากโรงงานเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นเลยครับ
โอเคเดี๋ยวผมขอนั่งหน่อยได้ไหมครับ
เชิญเลยครับผม
โอเคขอภายในหน่อยครับ
ดูซิว่าจากโรลส์รอยแล้วมานั่งมาสแตงมันจะเป็นยังไง
ว้าว โอ้ผมก็เป็นชอบหมาเต็มชอบมากนะครับโอ้
<laughs> กระจกยังเป็นมือหมุนอยู่เลยนะฮะกึกกึกกึกนี่นะฮะ
ว้าวยังมีถุงเท้านะครับโอ
ถุงมือถุง้มือ ไม่ใช่ถุงเท้าถุงมือ
ถุงมือ
<laughs>
ขอโทษครับยังมีถุงมือเลยนะครับ
นี่ แบบเพิ่มความวินเทจเพิ่มความวินเทจ
โอเค มาสู้ ต้องเป็นสไตล์ขนาดนี้ เราจะมี MV นะครับ เราจะมีสาวมีเด็กเต็งที่ในข้างหลังนะ
สาวเต็ง
โอเคเราจะใส่เพลงนะใส่ music นะโอ้ โอเคนอกจากคันนี้แล้วคุณเปจ้ามีอะไรเป็นที่ว่า
โอเค
original กว่าคันนี้หรือว่าเป็นที่พิเศษ
ก็ถ้าถามว่านอกจากคันนี้มีชอบแบบไหนอีกคันนี้ถือว่าเป็น
ครับ
original
ใช่ครับ
ที่สุดในบ้านแล้วแต่มีคันหนึ่งคือ custom
custom
ทั้งคัน custom ทั้งคันก็คือเป็นโครงของ Mustang 1969 แล้วเราก็
ใช่ครับ
custom ให้มันกลายมาเป็น 17 custom ตั้งแต่ข้างนอกข้างใน interior ทุกอย่างคือสร้างใหม่หมดทั้งคันเลยคันนี้
ว้าว
ครับ ไอ้แบบนี้มันไม่มีขายนะครับส่วนใหญ่ถ้าอยากได้ต้อง
ใช่
custom ขึ้นมาเอง
ถูกต้องครับ
นะครับก็เราก็น่าจะเป็นคันแรกๆในไทยนะเงินลงทุนคันนี้ประมาณ 800,000 ใช่แต่ปัจจุบันขายกันอยู่
800,000
5-6 ล้าน
5 ถึง 6 ล้านประมาณ11 เท่าโอ
ใช่ครับ ปัจจุบันราคาขึ้นแบบขึ้นเยอะมากถ้าเป็นทะเบียน้
้ โอ
แท้ๆคือเรื่องของเรื่องที่เรามาสร้างโรงรถเนี่ยผมทำรายการ What the Fast What the Fast คือเราซื้อรถมาแล้วเราก็มา restore เสร็จแล้วก็ทำให้มันเป็นเหมือนเดิมเลย ไม่ว่าจะเป็น Supra RX-7 GTR
ใช่ครับ
ทำเสร็จปุ๊บก็มี ลูกค้ามาซื้อ เราก็ขายไป ไม่กำไรนิดเดียว ขายไปแล้วก็เอาเงินมาซื้อคันใหม่แล้วเราก็ทำใหม่อย่างเงี้ยโหผมว่าเยอะแล้วครับ 20-30 คัน
โอ้ก็ว่ารับรถได้แล้วจะสร้างมูลค่าให้รถได้ครับ
เรียกว่ารถคันไหนไม่สร้างมูลค่าขายทิ้งครับผม อย่าไปเก็บไว้ครับเป็นภาระ
นอกจากเรื่องรอเร็วตอนนี้คุณเพชรจ้ามีอะไรสนใจเป็นเรื่องอีกไหมครับ
คือจริงๆผมก็สนใจแบบหลายอย่างมากเลยนะแต่ว่าก็แล้วแต่ว่าจะเลือกทำคอนเทนต์นาฬิกาผมก็เล่นใช่นาฬิกาปืน
ครับ ครับ ปืน
รองเท้า sneaker
รองเท้า sneaker
ใช่ครับประมาณนี้ที่ผู้ชายเขาสนใจกัน
นี่เรียกว่า professional high end collector investor นะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆคุณเพชรจ้าที่ให้พวกเรามาเปิดบ้านให้เกียรติมากๆนะครับ รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับโอเคถ้ามีโอกาสหน้าจะมาลิกล้อด้วยกันจับล้อด้วยกันนะครับ
ได้เลยครับยินดีครับ
ครับ
drift รถนะฮะ
ยินดีครับ
drift รถ
รีบล็อกรีบล็อก แน่นอนครับเดี๋ยวขอคุณเพชรจ้าฝากช่องหน่อยนะครับ
ได้ครับก็มี3ช่องนะครับมีช่อง
ครับ
DJ เพชรจ้าช่อง What the Fast นะครับแล้วก็เป็นช่องอาม่าแต่ตอนนี้อาม่าล่วงลับไปแล้วนะครับก็ยังแช่ไว้อยู่นะครับรอคิดคอนเทนต์มาลงเพิ่มเติมประมาณนี้ครับ3ช่องด้วยกัน
ครับ ครับ สามช่องนะครับโอ้ผมก็ได้ไอเดียแล้วนะครับอย่างเช่นว่าต้องมีคนดูเยอะสปอนเซอร์เยอะคนที่ชอบมากเยอะต้องมีลูกก่อนนะใช่ไหม
ต้องมีลูกก่อนอ๋อ no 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 ต้องมีเมียก่อน
มีเมียอ๋อเอ้ย
<laughs> ต้องหาเมียก่อนแล้วถึงจะมีลูกได้
มีลูกเท่ขนาดนี้ โอเคก็ขอบคุณคุณเพชรจ้าก่อนนะครับโอ้สำหรับวันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
EP ที่ครั้งแรกกับคุณเพชรจ้าเสร็จแล้วโอ้ผมก็เรียนได้ไอเดียกับคุณเพชรจ้านะครับหลังจากตอนนี้มีแต่ที่ช่อง Life of Luxury ชีวิตติดหรูนะครับโอเคแฟนคลับทุกคนอย่าลืมติดตามนะครับช่อง YouTube Facebook Instagram TikTok นะครับ EP นี้จะเป็นที่เท่สุดเป็น ช่องเปิดทองตอนนี้นะครับ ป้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Gas, my whole crew I help with.
ครับ
I want mine in cash, want it all, I'm selfish. Never gave a fuck, I'm bad, I cannot help this. Caught up in my ways, counting days till I'm fucking out this. Whoa, roll up 20 deep, little homie, bout to snap like whoa. Put 100 down and put us on the map like whoa. Y'all ain't even know the place I had to go in my soul, lost a part of me, but I won't lose control.
เพชร จ้า together. Oh, let's see. Oh, this panda. Oh, collection vintage car. Wow.
เออร์เลอร์คาเฟ่ครับสร้างเอาไว้ สำหรับเป็นร้านกาแฟ
โอ้
พอเลิกกับเมียกาแฟไม่แดกแล้วครับแดกเหล้าอย่างเดียว
<laughs>
โน่นโน่นโน่นคุณไปไหนมาคุณ
น่ารักจังโอ้
ไปซะละ
นะ
ไปแล้วไปแล้ว
Foot is on the gas, my whole crew I help with.